สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับกรเมืองตากนะครับ วันนี้เอามา เหรียญหายากมาให้เพื่อนๆสมาชิกได้ ดูได้ศึกษากันนะครับ สวัสดีลูกค้าทั้งในและต่างประเทศนะครับ สามารถติดต่อแอดไลน์ได้ที่ 0625925681 นะครับ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ Facebook ก็จะเป็นภพธรบุญวงศ์กรเมืองตากนะครับร้านพระเครื่องกรเมืองตาก นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ติดต่อได้ช่องทางนี้นะครับ 0625925681 นะครับผม เอามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ไม่เสียเวลา จะเป็นเหรียญพระพุทโธมุนีนะครับ เนื้อเงินนะครับจำนวนจัดสร้างแค่199เหรียญครับ พระพุทโธมุนีวัดถ้ำผาดำ นี่นะครับ มีโค้ดนะครับ แล้วก็โค้ดวพด นะครับหมายปีพศนะครับ สวยงามมาก ผิวกระจกผิวเงาเลย นี่นะครับ ด้านหลังจะเป็นยันนะครับ มหายันนัมเบอร์179นะครับผม สวยงามครับผม ตอนนี้ลูกศิษย์ลูกหาจะห่วงมากครับ เพื่อเผยแพร่บารมีครูบาอาจารย์นะครับผม นี่นะฮะสวยงามมาก เป็นยัน เป็นมหายัน ยัน นี่นะครับ เป็นอักขระ เป็นภาษามอญครับผม179นะครับผม พระพุทโธมุนี วัดถ้ำผาดำ ปี2565นะครับผม อย่างนี้เรียกว่าแท้ดูง่ายแค่พลิกผ่ามือครับ ก็มีโค้ดตรงนี้นะฮะเนื้อเงินจะดุ้ง จมลงไปครับบางอันก็จะชัด นี่ฮะ โค้ด นี่โค้ดหนึ่ง รุ่นนี้จะสร้างด้วยกันเนื้อทองคำจะมี 44 เหรียญ เนื้อเงิน 199 เหรียญนะครับ แล้วก็ เนื้อฝาบาท เนื้อทองแดงอย่างละ 999 1,000 เหรียญนะครับ นะฮะสวยงามมากครับ ดูเข้มขลังมากๆครับ เลี่ยมไว้กันเดี๋ยวจะดำครับ เป็นเงินบริสุทธิ์ ลูกศิษย์ได้ไปแต่ละคนจะหวงแหนมากๆครับ มากถึงมากที่สุดครับ ของหลวงพ่อ ยังไงฝากติดตามนะครับผม เอาเป็นว่าดูคร่าวๆครับ อย่างนี้เรียกว่าแท้ดูง่ายแค่พลิกฝ่ามือครับ ฝากติดตาม YouTube พระเครื่องเมืองตากกรเมืองตากนะครับผม Facebook ก็จะเป็นภพธรบุญวงศ์กรเมืองตาก สามารถติดต่อช่องทางเบอร์โทรหรือเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ 0625925681 นะครับ ยินดีรับใช้ทุกท่านนะครับผม สามารถเข้าไปดูใน คลิปก่อนๆมานะครับ400 300 กับ 400 กว่าคลิปแล้วครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม กราบขอบพระคุณมากๆครับลูกค้าในประเทศและต่างประเทศนะครับผมทักเข้ามา ร้านพระเครื่องกรเมืองตากไม่ผิดหวังครับ ขอบพระคุณมากครับ